พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวถึงกรณีการเตรียมชี้แจงงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้ว่าได้เตรียมความพร้อมไว้ให้มากที่สุดนะครับและพร้อมที่จะรับฟังสาระข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์แต่ทุกคนต้องเข้าใจในระบบงบประมาณด้วยเช่นกันการพูดจาอะไรต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันเช่นเดียวกับที่ตนเองให้เกียรติกับทุกคนจะบอกว่ารัฐบาลเป็นผู้ใช้เงินก็ใช่แต่ประเทศไทยอยู่ด้วยสามอำนาจก็คืออำนาจนิติบัญญัติบริหารและตุลาการเพื่อถ่วงดุลอำนาจหน้าที่กันของใครทำหน้าที่ของใครต่างคนต่างให้ความสำคัญกับการทำหน้าที่ของตนเองและรัฐบาลก็พยายามนะครับที่จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดด้วยส่วนเรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณได้มีการเน้นย้ำไปหลายครั้งแล้วว่าต้องใช้จ่ายให้คุ้มค่ามีประสิทธิภาพและเป็นไปตามกฎหมายและพร้อมได้รับการตรวจสอบทั้งองค์กรตรวจสอบภายในภาครัฐและองค์กรอิสระซึ่งที่ผ่านมาก็มีการตัดสินหลายคดีไปแล้วทั้งนี้กฎหมายก็คือกฎหมายทุกคนต้องยอมรับครับ ขณะที่ศาสตราจารย์ณฤมลภิญโญสินวัฒน์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้แถลงว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนั้นมีมติเห็นชอบให้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันหยุดราชการเพื่อชดเชยในวันหยุดในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนหนึ่งวัน โดยก่อนนั้นครม.ได้มีมติให้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้เลื่อนวันหยุดราชการในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ออกไปก่อนจนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะคลี่คลายลงไป โดยขณะนี้นะครับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลายลงแล้วประกอบกับทางภาครัฐได้มีมาตรการต่างๆการผ่อนคลายให้อนุญาตให้ผู้ประกอบการและประชาชนสามารถมาดำเนินกิจการและกิจกรรมได้เพิ่มมากขึ้นครม.จึงมีมติกำหนดกำหนดนะครับว่าวันหยุดราชการในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่มอีกหนึ่งวันก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ครับ เพื่อเป็นการชดเชยวันหยุดในช่วงของเทศกาลสงกรานต์จึงทำให้มีวันหยุดดังกล่าวต่อเนื่องกัน สี่ วันก็คือจากวันที่ ยี่สิบห้า ไปจนถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่างไรก็ตามครับครม.ได้ให้หน่วยงานต่างๆได้พิจารณาความเหมาะสมของวันหยุดโดยไม่ให้เสียหายกับทางราชการหรือกระทบกับการบริหารงานต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนสำหรับรัฐวิสาหกิจสถานบันเทิงและภาคเอกชนให้ทางรัฐวิสาหกิจแต่ละแห่งธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงแรงงานพิจารณาตามความเหมาะสมในการกำหนดให้เป็นวันหยุดให้สอดคล้องกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องในแต่ละกรณีต่อไปครับ